สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind the Game โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำแบนเนอร์กันนะครับ แบนเนอร์ก็คือธงนะ ก็คือไปเลื่อนเจอโพสต์ใน Facebook นิดนึงนะ ก็คือเป็นการทำธงนะครับ เป็น Netflix นะ อ่า เป็นโลโก้ของ Netflix นะ ซึ่งเขาใช้โต๊ะ craft ผมก็งง เออ มันทำยังไง เพราะว่าผมทำตามแล้วมันไม่ได้นะ เขาใช้โต๊ะ craft ในการแบบวางแล้วก็ craft ออกมาได้เลย ซึ่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่า แต่ที่ผมเข้าใจก็คือเราต้องใช้บล็อกนี้นะครับ มันจะมีบล็อก room นะทุกคน room อ่าอันนี้ไม่ใช่ห้องนะ มันเป็นตัว L นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำกัน ก็ปกตินะ มันก็จะเวอร์ชันเก่าน่าจะเป็นโต๊ะ craft หรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยทำด้วยนะ ไอ้พวกเนี้ย โอเค เราต้องมีขนแกะนะ สีดำนะครับ เพื่อให้ธงของเราเนี่ยเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ วางแบบนี้เลย แล้วก็ stick มา หลักการก็คล้ายๆทำป้ายนะฮะ ได้มาแล้ว ต่อไป อ่า เราก็มาที่บล็อก room เลยนะครับ กดเข้าไปนะ ไม่ยาก แล้วก็แบนเนอร์วางเข้าไป โอเค อย่างแรกเลยก็สีแดงฮะ ใช้สองก่อนนะครับ ก็เหลือไว้อันนึง สีดำนี่ไว้ที่หลังนะครับ เราก็เลือก มันจะมีขีดนะ อ่า นี่ไง นี่นะครับ มันจะมีสองอันนี้ เราต้องทำขีดสองอันนี้ก่อน อ่ะ อันไหนก่อนก็ได้นะ พอซ้ายแล้วก็มาขวา อ่ะ มันจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะ เมื่อได้ตัวนี้แล้วเราก็เอาสีดำต่อเลยนะครับผม สีดำก็คือจะทำให้ข้างบนข้างล่างนะครับ มันจะจางนะ นี่เลยนะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวทำให้อย่างนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ อ่ะ มันจะทึบๆหน่อยนะครับ มันจะออกทึบๆ เราก็วางไป และคราวนี้ก็ใช้สีแดงนะครับ สีแดงนี้เราต้องทำเป็นตัว N นะครับ นี่เลยฮะ นี่ครับ ตัว N ปึ๊บ อ่า ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย เราจะทำขอบนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เราก็เลื่อนดูก่อน มันอยู่ไหน อ่า นี่ฮะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เรียบร้อย เสร็จละ นี่น่าจะเป็นการทำแบบเวอร์ชันใหม่หรือเปล่านะ เออ ใช้ได้ เออ ต้องอย่างนี้นะ เออ ใช่เลย Netflix เนี่ย <laughs> ใช่เลย เหมือนเป๊ะ สงสัยเวอร์ชันเก่าน่าจะใช้โต๊ะ craft ทำนะ ผมไม่มั่นใจ เพราะผมไม่เคยทำเลย เอาชีวิตรอดอย่างเดียวนะ ทุกคน เออ เหมือนจริง เออ เหมือน Netflix จริงๆเลยเนี่ย เอาไปแปะใส่ทำแบบเป็น อ่า เฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะ นี่เพียบเลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาไปทำกันได้นะทุกคน ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะทำกันเป็นนะ โลโก้ Netflix มันไม่ได้ยากนะ แต่ผมเลื่อนเจอไง แล้วเขาใช้โต๊ะ craft นะ ผมก็งง เออ เดี๋ยวนี้เขาใช้โต๊ะ craft หรือเปล่า ผมก็ไปลองโต๊ะ craft และมัน craft ไม่ได้นะ เราต้องใช้ไอ้บล็อก room อย่างเดียว โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ทำธงแบบ Netflix ง่ายๆนะทุกคน โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม